สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่บ้านBangkokค่ะ ตอนนี้แม่บ้านไปส่งลูกเรียบร้อยที่มหาวิทยาลัยนะคะ วันนี้ไปเช้าหน่อยเนาะแต่ก็รถติดมากเพราะว่า ตรงพุทธมณฑลสายสี่มีอุบัติเหตุนะคะ รถปิกอัพชนกันสองคันเนาะ ก็เลยทำให้รถติดนะ อันนี้เป็นปีกไก่ค่ะเพื่อนๆปีกละสิบห้าบาทค่ะ ไก่เจ้านี้จะอร่อยนะ ไม่ต้องมีน้ำจิ้มเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้เป็นข้าวเหนียวค่ะ มาค่ะ มากินปีกไก่ทอดกันค่ะเพื่อนๆ ดูค่ะเพื่อนๆ อันนี้รถตุ๊กๆมาจากโรงงานไทยรุ่งนะคะ เขา ประกอบรถต่างๆเนาะ <laughs> น่ารักดีค่ะ แซงดีกว่าเนาะ อันนี้เป็นสามที่นั่งเลยนะ น่าจะเป็นรถตุ๊กๆรุ่นใหม่นะคะเพื่อนๆ หรืออาจจะใช้ตามเอ่อ โรงแรมรีสอร์ทเนาะ สีแดงสีน้ำเงิน น่ารักดีค่ะ รถติดนะคะเพื่อนๆวันนี้ เราก็เดินทางกลับบ้านแล้วเนาะ ตอนนี้นั่งรอนะคะเพื่อนๆเนาะ เพื่อนคะ ตอนนี้แม่บ้านเอาพวกเบาะแล้วก็พวกตุ๊กตาต่างๆมาซักนะคะ เราก็เลือกเป็นถังสิบโลเนาะ แต่ว่าเจ้าตัวนี้เข้าไม่ได้เดี๋ยวไปซักที่บ้านค่ะเพื่อนๆ ก็สี่สิบบาทยี่สิบหกนาทีนะ ตอนนี้เราก็นั่งรอค่ะ วันนี้เราเอาน้ำยาซักผ้ามาเองค่ะเพื่อนๆ กลิ่นเอ่อ Morning Bloom นะคะ เดี๋ยวเราไปเอา น้ำยาปรับผ้านุ่มในรถค่ะ รู้สึกว่าจะเหลืออันหนึ่งเนาะ วันนี้ไม่มีใครมาเลยค่ะเพื่อนๆ เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมาก ตกจนแบบว่าน้ำท่วมกันนะคะ สายนี้รถก็เลยติด แล้วก็ที่ซักผ้าก็ไม่มีใครเลยค่ะ มีแม่บ้านอยู่คนเดียว เรามีแลกเศษตังค์นะคะเพื่อนๆ ปกติมันจะต้องออกมาเป็นเหรียญสิบบาทเนาะ ทีนี้วันนี้มันมีออกมาเป็นยี่ห้อของเขานะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องแลกอีกแล้วค่ะ ค่าอบน่าจะประมาณสี่สิบบาทเนาะ ไม่แน่ใจค่ะ ถ้าอบสามสิบก็โอเคเนาะ ผ้าเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆอีกสิบ สิบวินาทีเนาะเดี๋ยวเราเอาไปปั่นต่อนะคะ ปั่นแห้งเนาะ พอปั่นนะคะ สุดท้ายไอ้ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวซูชิมันปั่นไม่ได้ค่ะเพื่อนๆมันขาดเนาะ มันขาดมันก็เลยปั่นไม่ได้แต่ใกล้แห้งแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปตาก ทีนึง อีกสิบเจ็ดนาทีค่ะเพื่อนๆ แล้วค่ะเพื่อนๆ แห้งเลยเนาะ เดี๋ยวเอาไปใส่ ใส่รถก่อนนะ ทั้งหมดก็ร้อยสามสิบนะคะเพื่อนๆเนาะ แวะซื้อข้าวขาหมูกับคากิค่ะ หมอกำลังเอ่อกรีดเอาหนองออกนะคะเพื่อนๆเมื่อกี้เข้าไปดูแล้วก็คือมีแค่แผลเดียวยังชั่วค่ะ ทำแผลให้ใหม่อะ รื้อหมด คอล่าก็ไม่ใส่คอล่าคออะ ไม่ยอมใส่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่บ้านBangkokค่ะ วันนี้เรามาที่ตลาดศาลายาเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ก็รอหมูทอดเนาะเป็นเจ้านี้นะคะ เราสั่งข้าวเหนียวห่อไปนะห่อละสามสิบแต่ว่าเอาสามชั้นสองอย่างนี้นะคะ แบบเผ็ดกับไม่เผ็ดเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกของกินตอนเช้านะคะเพื่อนๆเยอะเลย วันนี้เราซื้อผักไปค่ะว่าจะทำสุกี้เนาะ แล้วก็ซื้อบะหมี่ บะหมี่แบบยี่สิบบาทไปนะคะ เป็นบะหมี่โบราณนะ ตอนนี้รถไฟกำลังจะมาค่ะ อันนี้เป็นเมี่ยงปลาเนาะ อันนี้เป็นสถานีศาลายานะคะเพื่อนๆ รถไฟกำลังจะมาเนาะ เดี๋ยวเราไปถ่ายวิดีโอรถไฟกัน อ๋อ รถไฟกำลังจะออกค่ะเพื่อน วันนี้อากาศดีดีค่ะ ฟ้าโปร่งมากๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่บ้านBangkokค่ะ วันนี้เราเจอกันวันพุธที่สามสิบเอ็ดนะคะ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เช้านี้เราเจอกันพร้อมกับยอดกฐินอ่อนๆนะคะ เจอฝนเข้าไปก็แตกยอดกันเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปส่งลูกกลับมาแล้วค่อยเก็บเนาะ เราจะจิ้มน้ำพริกนะคะวันนี้เนาะ วันนี้อากาศดีค่ะ แดดออกแต่เช้าเลย แม่บ้านปั่นผ้าไว้เนาะ เดี๋ยวกลับมาค่อยมาตากค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ต้นไม้ที่บ้านรกเลยนะคะ ไม่ได้จัดการในส่วนนี้เลยเนาะ เดี๋ยววันนี้ดูก่อนค่ะ ถ้าไม่ขี้เกียจแม่บ้านจะเคลียร์กระถางเนาะ โต๊ะม้าหินจะได้ไว้นั่งไว้วางของได้บ้างนะคะเพื่อนๆนะสัวไม่ยอมเข้าบ้านก็เดินวนเวียน เข้าบ้านไปลูกไป เอาไหม เอาไหมเปิดให้เข้าบ้านไป